สวัสดีครับในเช้านี้นะครับ ผมก็ อยากให้เพื่อนๆได้มาดูไก่ของผมนะครับตอนที่เราให้อาหารแล้วก็ให้ดูไก่หนุ่มนะครับ แล้วก็พ่อพันธุ์หลักของผมนะครับว่าตัวไหนตัวไหนนะครับ ผมมีพ่อพันธุ์หลักอยู่มี3ตัวครับ ที่ซื้อเข้ามานะครับ แล้วเราก็มาพัฒนานะครับ ผมก็เป็นสายพัฒนาเหมือนกันครับ ก็ ผมไปราคาหลักร้อยอยู่ครับหลักร้อยเพราะว่า เป็นคนมือใหม่นะครับ แล้วช่วงนี้ก็เป็นโควิดด้วย เราต้อง เร่งนิดเดียวนะครับเผื่อเราจะตกงานนะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆพัฒนาไปในช่วงนี้วิกฤตนี้นะครับ ในช่วงโควิดนี้เราก็ พัฒนาสายพันธุ์ของเราแล้วก็ เพาะไว้นะครับหลังเปิดสนาม เราได้จัดเต็มแน่นอนนะครับ แล้วผมอยากบอกเพื่อนๆคือในช่วงนี้สนามไม่เปิด เราก็ เลี้ยงแบบบ้านๆใช่ไหมครับเราไม่ได้เป็นฟาร์มหรือไม่ได้เป็นซุ้มที่ ชนเงินแสนเงินล้านยังไม่ถึงขั้นนั้นเราก็ เลี้ยงแบบตัวยาธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องหลัก ร้อยหลักพันไม่ต้องใช้ชุดนั้นก็ได้เราใช้แค่หลักร้อยนะครับ เพราะว่าไก่ ส่วนมากแล้ว วิ่งซูมแตกนวมอะไรประมาณนี้ก็มีแรงอยู่แล้วนะครับเราก็เสริมนิดๆหน่อยๆนะครับ ใช้ตัวยาราคาหลักร้อยก็ได้นะครับ เราไปดูนะครับเช้านี้เราจะให้อาหาร ไก่แล้วก็ ให้ดูไก่หนุ่มของผมนะครับ ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับที่เรายังไม่ได้แบ่งออกไปให้ชาวไก่ชนเพื่อนๆงี้นะครับเพราะว่าผมก็ชอบมาก เอาไว้เล่นด้วยแหละครับเป็น ที่ผมจะออกชนหรือว่าออกเล่นด้วยกำลังปั้นอยู่นะครับ ส่วนอาหารที่ให้คือ อาหารหลักของไก่คือข้าวเปลือกอยู่แล้วนะครับ ก็ ไก่ที่เราไม่ได้ขังสูงหรือเลี้ยงข้างนอกผมก็จะให้เป็น เม็ดยาวนะครับเม็ดยาว แบบนี้นะครับ ส่วนไก่ชนที่ขังสูงเราจะให้ข้าวเปลือกเม็ดสั้นนะครับ เอา ครับผม ดู ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์หลักของผมนะครับตัวนี้ก็ ผมจะมีพ่อพันธุ์หลักอยู่2ตัวนะครับ รูปหล่อครับรูปหล่อ จิจี้จะเหลืออีก2ลูกนะครับ ก็2ตัวนี้ก็เป็น ลูกของจิจี้นะครับที่ไอเหลืองนะครับพ่อคือไอเหลืองแม่คือจิจี้นี่ครับ5 เดือนกว่านะครับ ก็ดู หางยาวมากดู ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์หลักนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้ก็หางยาวสวย ตัวนี้คือส่วนมากแล้วเป็นลูกของไอเหลืองหมดนะครับอันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่แม่จีจี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็ คนละรุ่นนะครับ ตัวนี้ ก็ได้5 เดือนกว่าตัวใหญ่มากตัวนี้นะครับผมก็ขังไว้ อะไร เฮ้ยอย่าจิ๋วว่ะพ่อ อู้2ตัวนี้เนาะโอ้ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าข้างบ้านเขาตัดหญ้านะครับวันนี้ ก็ผมจะมาพูดรายละเอียดมากกว่านี้คลิปหน้านะครับ เราดู ผม จะดูสถานการณ์นะครับว่าเราจะมา ให้เพื่อนๆได้ชมการให้อาหารยังไงให้การให้อาหารยังไงนะครับเพื่อให้ไก่ไม่เบื่ออาหารนะครับ ไม่ให้เบื่ออาหารนะครับผมแล้วก็จะให้มา จะมาแบ่งปันแบบว่าการผสมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ การลงขมิ้นด้วยนะครับผม จะให้มาดูนะครับ ถ้าผมมีเวลาก็จะแบ่งปันมันความรู้นะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็ การฝึกฝนแบบให้ผมชำนาญขึ้นพัฒนาขึ้นด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับให้ดูไก่หนุ่มๆแล้วก็ไก่ที่ผมเลี้ยงนะครับผม ผมคงไม่เราปักก้อยนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ ลาแล้วนะครับสวัสดีครับ